สวัสดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมดทอยนะครับวันนี้ผมตุ้ยแมดทอยครับเรามีของเล่นนะครับมารีวิวนะครับนี่เป็นรถบังคับนะครับผมนี่สเกล1:24ครับสเกล1:24ครับนี่เป็น 2 in 1 นะครับซื้อหัวลากแถมรถสปอร์ตด้วยนะครับโอ้โหสเกล1:24สวยมากๆเลยครับส่วนหัวลากคันนี้นะฮะเป็นแบรนด์ดังนะครับจากค่ายลาสตาร์นะครับหัวลากเบนซ์นะครับ ยี่ห้อลิขสิทธิ์แท้นะครับตัวรถสปอร์ตที่ให้มาก็เป็นรถเบนซ์นะครับลิขสิทธิ์แท้เหมือนกันครับสเกล1:24ครับผลิตมาจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้ผลิตมาอยู่แค่2สีนะครับมีสีเหลืองนะฮะเซตสีเหลืองแล้วก็เซตสีแดงนะครับแต่ตอนนี้เราจะเอาสีแดงมารีวิวกันก่อนนะครับรีโมท option โอ้โหมีเพียบเลยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าไปรีวิวกัน let's go โอเคครับหลังจากที่เราแกะกล่องกันมารีวิวนะครับนี่ ในกล่องนะครับนอกกล่องเป็นยังไงนอกกล่องก็จะเป็นแบบนี้นี่เป็น 2 in 1 นะฮะซูมเข้าไปนี่แบบนี้นะครับ สามารถบังคับได้นะครับจะเป็นรถเก๋งก็ได้บังคับหัวลากก็ได้แบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะฮะเจ๋งมากๆครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถปิดเปิดขึ้นลงได้นะครับนี่บังคับรถได้เจ๋งมากๆครับผมชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงที่ว่าเรามีหัวลากคันนี้1คันนะฮะเราสามารถไปเล่นกับรถเหล็กสเกล1:24เหมือนกันได้เลยนะครับเจ๋งมากๆครับในส่วนของรีโมทนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรีโมทนะครับเขาจะมีให้เลือกนะฮะนี่ก็จะเป็นตัวหัวลากก็ได้บังคับรถเก๋งก็ได้นะครับนี่ตัวนี้ option ต่างๆนะครับมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะนี่เห็นไหม ตรงนี้ด้วย เจ๋งมากๆเลยมาแกะกล่องรีวิวกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนในกล่องนะครับเขาจะมีแบตเตอรี่นะฮะแถมมาให้นะครับแบบนี้พร้อมกับที่ชาร์จนะครับสายชาร์จ USB นะฮะเวลาชาร์จเต็มเสร็จเขาก็ตัดไฟให้เลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลย let's go ตอนนี้เราก็แกะกันมาแล้วนะครับ หล่อมากๆครับเพื่อนๆนี่รายละเอียด detail นี่แบบรถจริงๆเลยนะ สวยงามมากครับเหมาะมากเลยถ้าเกิดเราสะสมโมเดลนะฮะเราสามารถเอาโมเดลเราเนี่ยมาตั้งโชว์ได้ แต่ว่าในกล่องก็แถมนี่เจ้าตัวเบนซ์คันนี้มาให้อยู่แล้วนะครับหล่อมากๆครับคนไม่รู้นี่นึกว่ารถโมเดลนะจริงๆเป็นรถบังคับเลยนะครับแล้วทุกอย่างนี้รายละเอียดทุกอย่างนี้แบบรถเบนซ์จริงๆเลยนะครับสีก็รหัสสีเดียวกันเลยนะครับสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวจะมาลอง test ระบบกันดูนะฮะนี่ โว้ สุดยอด ใช้รีโมททุกอย่างใช้รีโมทหมดเลย โอ้นี่ปรับขึ้น นี่ สุดยอดอ่ะ เจ๋งมากๆครับ นี่เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะตอนนี้เรากดเป็นหัวลากนะกดเป็นหัวลากก่อนเนี่ยเราก็จะบังคับเป็นเฉพาะหัวลากได้นะครับแบบนี้นะ ว้าวนี่ เจ๋งมาก นี่คือหัวลากนะมีไฟหน้านะ แล้วก็มีไฟท้ายด้วย นี่ สุดยอดเจ๋งมากๆเท่านั้นยังไม่พอนะหลังจากที่เรากดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มนี้นะครับนี่ เขาจะกลายเป็น เดี๋ยวนะลืมไปนี่ต้องกดตรงนี้ก่อน วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน แล้วเราก็มากดปุ่มอีกปุ่มหนึ่งมันจะกลายเป็นบังคับรถคันนี้ได้โอ้โหดูสิ นี่เจ๋งมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่แบบนี้เลย เนี่ยใช้ได้เลย วู้วู้สุดยอด เจ๋งอ่ะ สวยมากเลยอ่ะคือรายละเอียด detail เขาทำมาแบบ สมจริงมากเลย โอเคหลังจากนั้นเราก็มากดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ นี่ โอ้สุดยอดโอ้โหนี่เดี๋ยววิ่งยาวๆให้ดูเลยดีกว่า นี่ แล้วก็เขาจะมีปุ่มเทอร์โบด้วยนะปุ่มเทอร์โบคือตัวนี้ แบบนี้นะฮะ ส่วนบ้านแคบเลยไม่กล้ากดปุ่มเทอร์โบ จริงๆมันไม่เรียกว่าเทอร์โบมันเป็นปุ่มที่เป็น demo กดแล้วมันจะโชว์ option ต่างๆเองนะฮะ นี่ สุดยอด เนี่ยแล้วเราได้ใช้ฝึกการใช้ทักษะด้วยนะ เอาละ ปุ๊บ นี่ วู้วู้ เอาไปลุย ไปซิ่งกันเถอะไป โอ้ รีโมทนะครับเพื่อนๆเป็น 2.4 กิกนะครับเพื่อนๆจะเล่นกี่คันก็ได้ครับขึ้นจะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะเจ๋งมากๆครับ ว้าว สวยงามมากๆดูลายล้อแม็กซะก่อนโอ้โห หล่อมากๆหล่อจริง วู้วู้วู้ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะอีก option หนึ่งนะเราบังคับทีละคันใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมสามารถบังคับได้เลยทั้งสองคันนะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะเดี๋ยวขอหุบตรงนี้ก่อน โอเคพอผมกดปุ่มนี้นะเขาเรียกเป็นปุ่ม O นะฮะ เนี่ยมันจะบังคับเหมือนกันได้หมดเลย เนี่ยบังคับพร้อมกันได้เลย ประมาณนี้แต่เราจะเลือก channel ตัวไหนก็ได้เนี่ยเฉพาะรถเก๋งก็ได้หรือเฉพาะหัวลากก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมถือว่าเจ๋งแล้วก็คุ้มค่ามากราคาไม่แพงนะครับผมสินค้านำเข้ายอดเยี่ยมจากร้านแมดทอยครับขอบคุณครับ สุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหคันนี้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆครับกับหัวลาก Benz Actross นะครับ สเกล1:24นะครับนี่เอามาเล่นกับรถเหล็กรถทั่วไปรถโมเดลอะไรก็ได้หรือจะเล่นกับรถบังคับสเกล1:24ก็ได้นะครับรีโมท1ชุดสามารถบังคับได้ทั้ง2แบบเลยนะครับเจ๋งมากๆแยก channel หมดเลยนะครับหากเพื่อนๆนะครับอยากได้สินค้านำเข้าลิขสิทธิ์แท้แบบนี้นะครับจากค่ายแบรนด์ดังลาสตาร์นะครับผมโทรสั่งได้เลยกับตุ้ยแมดทอยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามนี้เลยฟึบนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด